PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา เจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นเนื้อหาจากหลักสูตรเฉพาะทางคือ 685 Exosome Based Therapeutics หลักสูตรนี้เขาออกแบบมาให้คนที่มีพื้นฐานด้านวิศวกรรมเนี่ยเข้าใจโลกของการผลิตยาชีววัตถุแนวใหม่ๆ
ครับ น่าสนใจมากครับเรื่องนี้
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เราใช้คุยกันวันนี้ก็มาจากเอกสารสรุปเนื้อหาของหลักสูตรนี้เลย เป้าหมายคืออยากจะสกัดเอาประเด็นสำคัญว่าไอ้เจ้า exosome เนี่ยคืออะไรกันแน่ ทำไมมันถึงฮิต ทำไมคนพูดถึงเยอะ แล้ว มันมีความท้าทายอะไรบ้าง โดยเฉพาะในมุมของการผลิตเป็นยาจริงๆค่ะ
ครับผม
ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนมีพัสดุขนาดจิ๋วๆระดับนาโน ที่เซลล์ในร่างกายเราส่งหากัน ซึ่งเจ้าพัสดุจิ๋วเนี่ยอาจจะมาปฏิวัติวงการแพทย์ ทั้งการส่งยา การรักษา หรือแม้แต่วินิจฉัยโรค
อือหือ
แต่ก็นั่นแหละค่ะ การจะเอามาใช้จริงเนี่ย มันต้องผ่านกระบวนการทางวิศวกรรม การควบคุมที่แบบซับซ้อนมากๆ โอเค งั้นเรามาค่อยๆ แกะเรื่องนี้กันค่ะ
ได้เลยครับ
เริ่มจากพื้นฐานสุดๆ ก่อนเลยค่ะ เอ็กโซโซมเนี่ย ตกลงมันคืออะไรกันแน่คะ
ครับ เอ็กโซโซมเนี่ยอธิบายง่ายๆก็คือมันเป็นถุงขนาดเล็กมากๆระดับนาโนเมตรเลยนะครับที่เซลล์มันปล่อยออกมา หน้าที่หลักๆของมันคือการสื่อสารระหว่างเซลล์
อ๋อ สื่อสารกัน
ใช่ครับเหมือนคนส่งสารนะครับข้างในถุงเนี่ยมันก็จะมีพวกโปรตีนมีกรดนิวคลีอิกต่างๆบรรจุอยู่
ค่ะ
จุดนี้แหละครับที่ทำให้มันต่างจากพวกถุงชีวภาพอื่นๆคือทั้งขนาดที่เล็กจิ๋วแล้วก็องค์ประกอบข้างในรวมถึงที่มาของมันด้วย
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วพอเรารู้ว่ามันคืออะไร การจะเอามันมาทำเป็นยาเนี่ย ทำไมความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เภสัชกรรม หรือว่า GMP ถึงสำคัญมากเลยค่ะ
อันนี้สำคัญมากครับเพราะว่าเอ็กโซโซมเนี่ยมันจัดเป็นยาชีววัตถุนะครับไม่ใช่ยาเคมีสังเคราะห์ทั่วไป การผลิตยาชีววัตถุเนี่ยมันต้องการความบริสุทธิ์ความปลอดภัยสูงมากๆเลย
เหมือนต้องเป๊ะมากๆ
ใช่ครับเปรียบเทียบก็เหมือนสร้างชิ้นส่วนยานอวกาศเลยต้องทำในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมเป็นพิเศษอย่างห้องคลีนรูม แล้วก็ต้องใช้วัสดุเฉพาะทางเช่นสแตนเลสเกรด 316L ที่ทนทานไม่ทำปฏิกิริยา
โห
และที่สำคัญที่สุดคือระบบควบคุมคุณภาพที่เข้มงวดตามมาตรฐานสากลพวก GMP หรือ ISO ตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการเลยครับ
ฟังดูละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะคะ แล้วกระบวนการผลิตจริงๆล่ะคะ เขาเริ่มจากอะไรยังไงบ้างคะ เห็นในหลักสูตรพูดถึงเซลล์ต้นกำเนิดด้วย
ใช่ครับส่วนใหญ่เลยเขาจะเริ่มจากการเพาะเลี้ยงเซลล์ต้นกำเนิดชนิดมีเซนไคม์หรือ MSCS
MSCS นะคะ
ครับตัวนี้เป็นที่นิยมเพราะคุณสมบัติหลายๆอย่างของมันเหมาะกับการนำมาใช้ ก็จะเอามาเลี้ยงในสภาวะที่ควบคุมอย่างดี อาจจะเลี้ยงบนพื้นผิวเรียบๆแบบ 2 มิติ หรือเลี้ยงในถังปฏิกรณ์ชีวภาพหรือ bioreactor แบบ 3 มิติก็ได้ เพื่อกระตุ้นให้เซลล์เนี่ยผลิตเอ็กโซโซมออกมาให้ได้ปริมาณเยอะๆ
ค่ะ แล้วพอเซลล์ผลิตออกมาแล้วทำยังไงต่อคะ
จากนั้นก็ต้องแยกเอ็กโซโซมออกมาจากตัวเซลล์แล้วก็สารอื่นๆในน้ำเลี้ยงเซลล์ ซึ่งขั้นตอนนี้จะใช้เทคนิคเบื้องต้นก่อน เช่นการกรองด้วย membrane ที่รูพรุนละเอียดมากๆ เรียกว่า ultrafiltration หรืออาจจะใช้การปั่นเหวี่ยงด้วยความเร็วสูงมากๆ หรือ ultracentrifugation เพื่อแยกตามขนาดหรือน้ำหนักโมเลกุลครับ
ปริมาณมาก ๆ ใช่ไหมคะ จากระดับห้องแลบไปสู่ระดับอุตสาหกรรม
ถูกต้องนะครับ การขยายขนาดการผลิตหรือ scale up เนี่ย เป็นหัวใจสำคัญของวิศวกรรมกระบวนการเลย มันไม่ใช่แค่ว่า เออ ใช้ถังใหญ่ขึ้นแล้วจะจบนะครับ
อือฮึ
แต่ต้องออกแบบ bioreactor ให้เหมาะสมด้วย อาจจะเป็นแบบถังกวน stir tank หรือแบบเส้นใยกลวง hollow fiber เพื่อให้เซลล์ยังคงเติบโตได้ดี แล้วก็ผลิตเอ็กโซโซมอย่างสม่ำเสมอในปริมาณมาก
ค่ะ
แล้วยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ยังมีขั้นตอนการทำให้บริสุทธิ์ในท้ายน้ำหรือ downstream processing อีก
โอ้โห ยังมีอีก
ใช่ครับ ซึ่งขั้นตอนนี้จะซับซ้อนกว่าเดิมอีก เช่น อาจจะต้องใช้การกรองแบบไหลขวางหรือ tangential flow filtration TFF หรือใช้เทคนิค chromatography ซึ่งเป็นเทคนิคที่ใช้แยกสารได้ละเอียดมาก
Chromatography
ๆ ครับ เพื่อคัดแยกเอาเฉพาะเอกโซโซมที่เราต้องการจริง ๆ ที่บริสุทธิ์ที่สุด เหมือนการร่อนหาทองคำเลยครับ ต้องผ่านหลายขั้นตอนมาก
ฟังดูแล้วการควบคุมคุณภาพนี่น่าจะสำคัญสุดๆ เลยนะคะ แค่ผลิตได้คงไม่พอ ต้องพิสูจน์ให้ได้ด้วยว่ามันดีจริง ปลอดภัยจริง
แน่นอนครับ การควบคุมคุณภาพหรือ QC ของยาชีววัตถุ โดยเฉพาะเอกโซโซมเนี่ย ซับซ้อนกว่ายาเม็ดยาเคมีทั่วไปเยอะมาก ลองนึกภาพการตรวจเช็ครถยนต์ก่อนออกจากโรงงาน แต่ละจุดๆ แต่นี่ซับซ้อนกว่านั้นอีกหลายเท่า
ต้องตรวจอะไรบ้างคะหลักๆ เลย
หลักๆ ก็ต้องดูความบริสุทธิ์ ว่ามีสารอื่นปนเปื้อนไหม ต้องนับปริมาณเอกโซโซมที่ได้ ต้องวัดขนาดและการกระจายตัวของขนาด ซึ่งมักจะใช้เทคนิคชื่อ NTA Nanoparticle Tracking Analysis ดูว่าขนาดมันสม่ำเสมออยู่ในช่วงที่ต้องการหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็ต้องทดสอบความเป็นพิษจากสารตกค้างของแบคทีเรีย หรือ endotoxin test อันนี้สำคัญมากเรื่องความปลอดภัย และที่ขาดไม่ได้เลย คือการทดสอบศักยภาพทางชีวภาพ หรือ potency assay
Potency assays คือทดสอบว่ามันยังทำงานได้อยู่
ใช่ครับ ทดสอบว่าเอ็กโซโซมที่ผลิตมาเนี่ย มันยังออกฤทธิ์ได้จริงตามที่เราคาดหวังไหม เช่น ไปกระตุ้นการซ่อมแซมเซลล์ หรือไปยับยั้งการอักเสบได้จริงหรือเปล่า นอกจากนี้ก็ต้องดูความคงตัว stability ว่าเก็บได้นานแค่ไหน คุณภาพไม่ตก และสุดท้ายคือการตรวจสอบความถูกต้องของกระบวนการผลิตทั้งหมด process validation ครับ
โห ฟังแล้วเหนื่อยแทนเลยค่ะ แต่ทำทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไรคะ ศักยภาพของเอ็กโซโซมมันคุ้มค่ากับความยุ่งยากซับซ้อนขนาดนี้เลยเหรอคะ
ถ้ามองในภาพรวมแล้ว ศักยภาพมันมหาศาลจริง ๆ ครับ เอ็กโซโซมเนี่ยมันเหมือนระบบขนส่งสารตามธรรมชาติของร่างกายเราอยู่แล้ว ตอนนี้เรากำลังเรียนรู้วิธีที่จะเอามันมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น ใช้เป็นยานพาหนะนำส่งยา drug delivery ให้เข้าเป้าหมายได้ตรงจุดมากขึ้น หรืออาจจะพายาข้ามอุปสรรคที่ยาธรรมดาผ่านไม่ได้ อย่างเช่นกำแพงสมอง blood brain barrier
อ๋อ น่าสนใจมากค่ะ
ครับ หรือจะใช้ในการบำบัดเพื่อฟื้นฟูเนื้อเยื่อ regenerative medicine ใช้เป็นตัวบ่งชี้ทางชีวภาพ biomarkers เพื่อช่วยวินิจฉัยโรคให้เร็วขึ้น หรือแม้กระทั่งมีแนวคิดจะใช้ในการรักษาโรคยากๆ อย่างมะเร็ง หรือโรคที่เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันด้วยครับ
ฟังดูเหมือนมีแต่เรื่องดีๆ มีศักยภาพมากๆเลยนะคะ แต่มันก็น่าจะมีความท้าทายอื่นๆ อีกนอกเหนือจากเรื่องการผลิตการควบคุมคุณภาพที่ซับซ้อนมากๆที่เราคุยกันไป
มีแน่นอนครับ ความท้าทายสำคัญอีกด้านเลยก็คือเรื่องของกฎระเบียบ ข้อบังคับต่างๆ คือหน่วยงานกำกับดูแลอย่าง FDA ของสหรัฐ หรือ EMA ของยุโรปเนี่ยเขาก็กำลังพัฒนากรอบการกำกับดูแลสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ล้ำๆแบบนี้อยู่
อือฮึ
ซึ่งมันก็ยังต้องใช้เวลา แล้วก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่บ้าง นอกจากนี้ความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับกลไกการทำงานจริง ๆ ของเอ็กโซโซมในร่างกายเนี่ย ก็ยังต้องการการวิจัยเพิ่มเติมอีกเยอะเลยครับ เพื่อให้เรามั่นใจว่าใช้ประโยชน์จากมันได้เต็มที่และปลอดภัยจริง ๆ
สรุปได้ว่า เอ็กโซโซมเนี่ยเป็นเหมือนพรมแดนใหม่ที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ในวงการยาชีวเภสัชภัณฑ์ แต่การจะไปให้ถึงจุดที่นำมาใช้รักษาคนไข้ได้จริงเนี่ย มันต้องอาศัยการผสมผสานความรู้ทั้งชีววิทยาแบบลึกซึ้ง เข้ากับหลักการทางวิศวกรรมกระบวนการผลิตที่ต้องแม่นยำสุดๆ แล้วก็ต้องอยู่ในกรอบของมาตรฐานการผลิตยา GMP ที่เข้มงวดมากๆด้วย
ถูกต้องเลยครับ เป็นการรวมศาสตร์หลายด้านจริง
ค่ะ เพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนผู้ฟังขบคิดตามไปด้วยกันนะคะ
ๆ ครับ
เมื่อเรามองความซับซ้อนทั้งหมดนี้ ทั้งการผลิต การควบคุมคุณภาพ แล้วก็เรื่องกฎระเบียบต่างๆ เนี่ย คิดว่าอะไรน่าจะเป็นคอขวดที่ใหญ่ที่สุด ที่อาจจะทำให้การนำเอาเอ็กโซโซมบำบัดมาสู่ผู้ป่วยจริงเนี่ยมันช้าลง
อืม นั่นสินะครับ มันจะเป็นความท้าทายทางวิทยาศาสตร์พื้นฐานที่เราอาจจะยังเข้าใจกลไกมันไม่ถ่องแท้พอ หรือจะเป็นปัญหาเชิงวิศวกรรม ในการขยายสเกลการผลิตให้ได้มาตรฐานและคุ้มทุน หรือสุดท้ายแล้ว มันคือเรื่องของกระบวนการทางกฎระเบียบ ที่ยังต้องรอความชัดเจน หรือต้องใช้เวลาในการอนุมัติที่นานมากๆ เป็นคำถามที่ดีมากครับ น่าคิดตามจริง ๆ ว่า ปัจจัยไหนจะมีผลกระทบมากที่สุดในระยะยาว